พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งสวนอ้อยของน้องบอยคือเก่าเด้อครับ ช่วงนั้นพากันมาเบิ่งเดือน สิงหา นี่มาเบิ่งตอนช่วงนี้เริ่มสิเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ เพราะว่าน้องบอยก็เริ่มตัด ตัดบ้างแล้วตัดไป อ้อยคั้นน้ำขายแล้ว แล้วก็บางส่วนน้องอ้อยน้องบอยเอา ต้นพันธุ์จากนี้ครับไปปลูกแปลงใหม่ เดี๋ยวพาเบิ่งนี่แล้วผมจะพาไปเบิ่งแปลงใหม่น้องบอยว่าปลูกไปสมงไหน นี่นะครับ ต้นก็งาม ลำก็ดก นี่แหละครับ เมืองลำอ้อยมันได้พี่น้องซ่อน ผมไปสอบถามมาแล้วครับพี่น้องว่า อ้อยพันธุ์หยังเพิ่นบอกว่าพันธุ์สุพรรณ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เป็นอ้อยคั้นน้ำครับ ฝนกระตกเด้อพี่น้องใกล้สิปีใหม่แล้ววันที่สิบห้าสิบหกพฤศจิกาฝนตกครับ อยู่นี่ประมาณสองไร่พี่น้องแปลงมันปลูกใหม่ ประมาณสักสามสี่ไร่มั้ง เป็นกาวพันธุ์อ้อยจากของเพิ่นนี่แหละไปปลูก เดี๋ยวผมจะพา นำไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกไว้หม่องใด ไปครับ วันนี้พามาดูสวนอ้อยของน้องบอยนะครับ เริ่มปลูกแล้วครับเนี่ยปลูกขยายเพิ่มจากแปลงที่เคยผมถ่ายให้ดู และขยายเพิ่มแล้วเอาพันธุ์จากตรงนั้นแหละมาปลูกครับพันธุ์สุพรรณหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำ แปลงนี้เพิ่งเริ่มปลูกนะครับน่าจะประมาณ สักเกือบสามไร่ครับ อันนี้แปลงเริ่มปลูกใหม่นะครับ ก็ยกร่องธรรมดาครับ ปลูกธรรมดา ยกร่องเหมือน ร่องมันสำปะหลังนี่แหละครับ อันนี้เริ่มปลูกแล้วนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นยังไงไม่รู้เหมือนฝนตกกันนะครับ แต่ธรรมดาหน้าฝนมันหมดแล้วแต่ฝนมันตก เนี่ยแปลงนี้ครับเดี๋ยวเราก็คอยติดตาม ของน้องบอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพา ไปดูแปลงเก่าด้วย อันนี้นะครับ น้องบอยเขาก็เริ่มปลูกก็ละ พันธุ์สุพรรณหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ชื่อของพันธุ์อ้อยนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามไปเรื่อยว่าตรงนี้มันจะพัฒนาการจะ สวยงามเหมือนแปลงที่เขาปลูกอยู่ ด้านนู้นแบบนะครับ